มันมีวิธีทำธุรกิจอีกแบบหนึ่ง ที่ไม่ได้มองเอากำไรเป็นตัวตั้ง แต่มอง Impact ของธุรกิจเนี่ยให้เกิดผลกระทบทางบวก กับสังคม สิ่งแวดล้อม ชุมชน ผมเชื่อว่างานของคุณที่คุณทำเนี่ย จะเป็นประโยชน์ต่อโลก จะเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วสุดท้ายก็เป็นประโยชน์กับตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าถ้าคุณสามารถพัฒนาโมเดลธุรกิจให้มันรันได้นะ คุณก็อยู่ได้
ครับ ผมพิพัฒน์ภูมิพัฒน์นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับวิสาหกิจเพื่อสังคมวิสาหกิจหนึ่ง ที่ทำเกี่ยวกับนมออร์แกนิกเจ้าแรกของประเทศไทยครับ นั่นก็คือบริษัท แดรี่โฮม ครับ บริษัท แดรี่โฮม ก่อตั้งขึ้นจากคุณพฤกษ์เกิดชูชื่น จบจากสัตวบาล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ซึ่งระหว่างการศึกษาคุณพฤกษ์ได้สนใจในการเลี้ยงโคนมออร์แกนิก เมื่อจบออกมาคุณพฤกษ์ได้เปิดฟาร์มนมออร์แกนิกเจ้าแรกของประเทศไทย นั่นก็คือ แดรี่โฮม ครับ การทำนมออร์แกนิก โคนมจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติ และได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และไม่ได้รับวัคซีนหรือยาปฏิชีวนะต่างๆ หรือสารเคมีในการเลี้ยงดูโคนมครับ
ความเป็นนมออร์แกนิกเนี่ยถามว่าไปแข่งขันกับนมทั่วๆไปในท้องตลาดได้อย่างไรบ้าง ถ้าเรื่องราคานะไม่มีทางเลย เพราะนมในท้องตลาดเนี่ยยังไงเขาก็ถูกกว่าเราอยู่แล้ว เราขายของไม่ต้องไปแข่งราคากับคนอื่นทำของให้มันมีคุณค่ามีความแตกต่าง นมออร์แกนิก1ลิตรเนี่ยมันมี value มี body ของนมเนี่ยมากกว่านมทั่วไป 15-20% วิตามินเพิ่มอีกทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็สามารถตั้งราคาในจุดที่เหมาะสมได้คำสำคัญจุดที่เหมาะสม
นอกจากนี้ทางบริษัท แดรี่โฮม ยังแบ่งปันความรู้ที่มีให้กับเกษตรกรรายย่อย และเปิดฟาร์มโคนม เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนักศึกษาและเกษตรกรรายอื่นที่สนใจการทำโคนมเกษตรอินทรีย์
เกษตรกรที่มาทำโคนมอินทรีย์ร่วมกันกับเราเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้รับส่วนแบ่งที่ไม่เป็นธรรม เราก็มองว่า เราสร้างมาตรฐานราคาขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะได้ส่วนแบ่ง 10% เขาอาจจะได้ 30% ทำไมถึงทำได้ เพราะว่าเราลดกำไรเราลงไง ลดความต้องการของตัวเองลงก่อน แล้วก็เอาตรงนี้กลับไปให้ฟาร์มอยู่ได้ก่อน ถ้าฟาร์มอยู่ได้ปุ๊บเนี่ยเราเชื่อว่าฟาร์มอยู่ได้ เราจะมี Product ที่ดี มาขาย มาแปรรูป ผู้บริโภคได้กินของดีเขาก็กลับมาซื้อเราใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเกษตรกรที่อยู่กับเราเนี่ย ตอนนี้เขาได้ราคาน้ำนมมากกว่าเกษตรกรทั่วไปสัก 40% ได้ ไม่หวือหวานะครับแต่ว่ายั่งยืน
โรงงาน แดรี่โฮม ยังได้รับรางวัล Green Industry ก็คืออุตสาหกรรมสีเขียว เพราะกระบวนการแปรรูปนมออร์แกนิกของ แดรี่โฮม น้ำเสียจากโรงงานได้พบสารอาหารจำนวนมากที่สามารถนำไปลดหญ้า และนำไปเลี้ยงกุ้ง และสร้างรายได้กับโรงงาน แดรี่โฮม ยังมีนโยบายให้ผู้บริโภคนำบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วกลับมาคืนโรงงาน เพราะบรรจุภัณฑ์บางประเภทของ แดรี่โฮม สามารถนำมาแปรรูปเป็นเสื้อผ้า และสร้างรายได้กับโรงงานปีละ 200,000 บาท รายได้มอบเป็นทุนการศึกษา และจัดกิจกรรมค่ายอาสาในการอนุรักษ์ธรรมชาติต่างๆ
ให้อย่างเป็นมิตรเพราะแดลี่โฮมดูแลเป็นเหมือนคนในบ้านเดียวกับคุณ ดื่มด่ำกับความรักที่ได้มาจากความรัก เรากันด้วยหัวใจจึงอร่อยและปลอดภัยเพื่อความสุขของคุณนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าสิ่งใดจะทำให้รักของคุณมีสุขภาพดีแค่ดื่มแดลี่โฮม